มาดูกันที่ hand นี้ครับผมวันนี้ผมพามาดูที่ PLO ห้า ใบนะครับ blind อยู่ที่ สิบห้า สามสิบ ครับผม ตอนนี้ทุกคน call มากันนะครับผมที่ สามสิบ ชิปกันหมด มาถึงคุณนาธานนะครับไพ่ค่อนข้างดีนะครับผมมี สอง สีครับผมแล้วมีคู่ หก อยู่ในมือ เลือกที่จะ raise ออกไปที่ ร้อยหกสิบห้า ครับ และทางด้านของคุณชูโก้และบัฟเฟลเนี่ยเลือก call ตามมานะครับผม แล้ว flop นั้นเปิดออกเป็น ace หก ห้า มีข้าวหลามตัด สอง ใบตรงจุดนี้เนี่ยคุณนาธานติดเซตหกไปแล้วนะครับ แถมมี ace flush draw ครับผม ส่วนทางด้านนู้นมี straight flush draw นะครับอ้าวแล้ว turn เปิดเป็น เจ็ด ข้าวหลามครับ ตรงจุดนี้คุณบัฟเฟิลติด straight flush ไปแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของคุณนาธานตอนนี้จะเปลี่ยนมาเป็น ace แปดซึ่งเป็นตัวคุมใหญ่เป็น flush ใหญ่นะครับผม พอ turn ออกมาอย่างนี้ คุณนาธานก็มั่นใจแล้วครับผม เพราะ ace flush นี่ถือว่าใหญ่มากนะครับผม เขาทำการ raise ออกไปที่ หกร้อยเก้าสิบ คุณบัฟเฟอร์บอกกูรออยู่แล้ว กูต้องการให้มึง raise เพื่อกูจะได้เกทับออกไปนั่นแหละครับผมแล้วเขาเลือก re-raise ออกมาที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ ถือว่าเป็นไซส์ที่เบามากนะ เหมือนเป็นไซส์ที่ต้องการให้ยังอยู่ใน pot นะครับผม พอมาถึงริเวอร์เปิดเป็น หก ดอกจิก ทีนี้เกิดปัญหาแล้วครับ คุณนาธานกลายเป็น four card ครับผม แล้วคุณบัฟเฟอร์เลือกที่จะ bet ออกมาที่ สองพัน คุณนาธานเลือกที่จะ call ตามไปครับผม กลายเป็นว่าอย่างนี้คุณบัฟเฟอร์ชนะครับ แต่ไม่จบแค่นี้ครับ คือ พี พี Poker เนี่ยเขาจะมีโบนัสให้นะครับผม ถ้าเป็นลักษณะ four card ชน full house หรือ four card ชน straight flush เนี่ย โบนัสจะแตกนะครับผม อย่างนี้คือกรณีอย่างนี้คือได้ทั้งโต๊ะนะ